ฮัลโหลครับ
โอเคครับ
ติดงานศพ ทำยังไงดูดิ ทำ
ตู้บีพันครับสิบแปด นิ้วแล้วก็ดอกลำโพงแล้วก็เครื่องขยาย มาสามรายการ ให้อาจารย์พิจารณาดูว่า จะพอ
เอาแต่ละปัดมาไหมครับ
อาจารย์พัน
ดูเอา
พิจารณาเอาตลปัดไหมนะ
อ๋อตัวใคร
อืมอ่า
สองสายมิวสิก
สงสัยหน่อย
ตู้แขวนเข้าไปนะตู้แขวนเข้าไป แขวนเขาดัง
อืม มันนี่ก็ เละอยู่คือเควนบ่เนาะ
ดูดัง ดูดัง
อืม นะครับ ดอก
อินทนนท์
ดอก
ត្រូវការទៅមកទៅមកដល់
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันสบันใจกาก็เลย
ពីបី វាចេញเป็นចេញ ជា
เจริญปี
ច្រើនពី
ต้องการต้องการเทอร์โบ
គូ ឡើងឡើង ពេក
ต้องการแต่เทอร์โบ
เทอร์โบซันแบ็กหรือเกียร์
อืม
ទាំងយកធ្វើមកមួយយ៉ាងតែនេះវាច្រើនយ៉ាងណាស់តាំងវាលឿនតាំងទៅតាំងយ៉ាង
ครับ
យ៉ាងនេះខាត់តែនេះណា
หนูหนอ เนี่ยวิเลกใบสวาน ที่
ខ្លាច
ที่มันมันจับโดกอีพองตาย
อืม
พยายามลูกน้องเสมอให้ระวังเรื่องดอกสวาน ใช่ไหม ดูไม่รู้หรอกถ้าไม่เอาเยอะๆว่ามันขาดมากน้อย
โครงรถเฮนี้อาจารย์เตตโยโม่บ่
อันนี้ของผมเอง
เพราะเขาจะทำใช่ไหม
ไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้ว โอ้ นอมเลย
ก่อนไปรับงานวัดที่บุรี
โอ้
ผมไปช่วยงานวัด
ช่วยงานวัด ก็คือ
ดีพันนี้ลือห้ามมันหมดไปทม
บาทนะ อย่าลืมแต่ละพื้นที่
วิลือห้ามวิลือห้ามใจมองเวียมันลือตึบตึบเลย
อย่าลืม ตึกๆหน่อย
ลือกวางตัวติด จริงทำแค่นี้ต้น
มันมีเทอร์โบแบบนาเฮียหน่อย
ตอนอย่างนี้แหละถูกแล้ว รถยิงมาถึงจะถูก บอยลือจะอ่านเลยเปล่าเนาะ
อ๋อ
อนุพิเศษนะคือ
คือ คือตอนแรกมีเทอร์โบโนบูน ต้องการเพิ่มติดปีเอาไปเกิดประมูล จะขับข้างละสามไง
แปดเลยไปทุนไป
จะมีงบ
ขนาดเทอร์โบวัดมาอย่าง
นะก็คืออนาคตเราเยอะดอลแล้วไง มันจะมี
วัดวัดมาอย่างเทอร์โบ
เทอร์โบ
วัดวัดของเจ้าของมาอย่าง
อ่า ไอ้วนบอลหุยเบอร์หน่อยประจำเนาะ
วัดเลยวัดเลย
เทอร์โบเจ็ดสิบอ่ะ
ยิงถนนยิงถนน อืมงานจะดูเนาะ
หมอเจ้าเลย
คนจะดีมันชงาย
อืม
ฟังไว้กับหมาโร น้ำเลย เอาลงมาห้าถัง ห้าถัง ถังจะอยู่ในรถ
เก้าข้างเอาลงไหนอ่ะ
ลงมาก่อนลงไปเยอะ อ๋อเกรด เปลี่ยนปลอม
นั่นปลอม เอ็น ที อี
ผมลงมือหนึ่ง
อืม
นายไม่ร้อนนี่ลูก ฮะ
เป็นคนสู้ชีวิตมาก
ไม่ร้อนเหรอ เราเอาตัวตรงหัก
เออโนฮากระเดา
อืมไอ้ที่ให้ไปแข็งแรงนี่
โอเค
ขนมมาปิ้งตัวจีเลย
โอ้ลูกก็ไม่ตระกาใจยานะ
ขนมมาปิ้งเดียวตุ้มอย่างเงี้ยเลย
สมัยรถเดเบอร์ทายนี่มันจะจะเดินมันจะกุยเฮ้ยปะเนี่ยเนาะ ก็ไม่รุ่นนี้
ที่เดิมโอ้ใบจีกินเยอะเลยเนาะ
น้อย
โล ตอนที่มันเยอะกันไม่ได้ตา ตาที่เราเพื่อนหมูปลา เจ้าบ้านเราทำไง
อืม
ดึงความดี
ความดี จังบานเครื่องปั่นนี่แหละเนาะ
ความอยากรู้
สี่หมื่นละจาน
ไหนครับ
นี่เครื่องปั่น
สองหมื่นถ้วน
สองหมื่นถ้วนเลย
ครับให้สองหมื่นถ้วน มาถึงร้านให้สองหมื่นถ้วนจะส่ง ผมเพิ่ม
พอ พอเยอะแล้วดีเซลติด ពីខ្ញុំទៅមានវេលាមកយូរឃើញមក ហើយ
ตัดเจ็บเลยป่ะ
ครับ
เจ็บเลยครับเจ็บเลย
อืม อืม
ประมาณกิโล
อันนี้ห้ากิโลห้ากิโลดีเซลมันจะดันอยู่ที่หกโลครึ่งเจ็ดโล มันจะดันขึ้นอัตโนมัติตัวนี้เจ็ดกิโลเจ็ดดันขึ้นแปดกิโลเก้ากิโล
อืม
เครื่องมันจะดันเองอัตโนมัติ
กันពីខ្ញុំប្រហែលម៉ឺន
อันนั้นสามหมื่น
สามหมื่นอืม
ครับ
โอเค ตั้งเลย อ๋อ แล้วก็เลยโอ้น้องน้อง
ห้าสิบเฮิร์ตซ์ ตัวนี้ห้าสิบเฮิร์ตซ์
ยัง
ห้าสิบเฮิร์ต
ยัง ยังแน่นอยู่
ครับเสียงโอ้เครื่องใหม่
เสียงนั้น
ยังแน่น
อันนี้บอกกิโยมุลโอ้ยใช่
ครับผม
อืม
เขาไม่ได้ใช้
เราไม่ได้ใช้ไม่ค่อยมีเวลาใช้
ไม่คือรถแห่บางเปิดเลยบางไม่เปิดเลย
ไม่ได้เปิดเลย
เลยไม่ได้ใช้
เขาก็เลยเอามาขายอืม
อีกสักสองเดือน
เครื่องปั่นไฟผ่านมือไปทั้ง ไปเจ็ดเครื่องแล้วครับ
คือแต่สองเดือนที่มาอยู่มุนนั่น <laughs> ให้มันจนเมียสร้างอยู่อะ
อันนี้มีมีคนจ้องเยอะอยู่นะ
รอย
ไม่จริง
มีคนจ้องเยอะอยู่เขากำลังรอเงินอยู่
ต้องเยอะ
ยังไม่รู้
ยังไม่มีงบ
มีคนขอจ่ายครึ่งครึ่งครึ่งต่อเดือนละหมื่น แต่ยังจ้องจ้องมองมองอยู่
อืม
มาเอารักรอตัวใหม่
<laughs>